กูจะยิงซะหน่อย
เออ
คือพี่ต้องพิมพ์ไปให้เคลียร์ตั้งแต่แบบเด็กแม่งทักมาเลยว่า 990
มาแล้วแบบมาแล้ว
รวมสกรีน
มา
เออ
ชื่อพร้อมส่งอะไรเงี้ย
แล้ว
เออเออเออ
จะได้ไม่ต้องถามแบบเซาซีพี่จะได้ไม่รำคาญ
เออ
อ๋อ
รับทราบครับพี่เบลผมผิดไปแล้วครับ
ใช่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 
เฮ้ยรอบนี้กูว่าน่าจะได้ปิงเขียวไอแถบขวาแถบขวาล่างเขียวกูว่าได้ชัวร์รอบนี้ไม่มีกระตกกูว่าเพราะกูสังเกตแล้วมันจะเป็นแถบถ้าแถบขวาเนี่ยอ่ะเนี่ยเริ่มส้มเริ่มแดงเนี่ยกูว่าค้างแล้ว
กลางกลาง กลาง
ถ้าเริ่มส้มเริ่มแดง
หลังประตูกลางหลังประตู
เฮ้ยดูให้หน่อยรอบนี้ค้างปะ เสียงปกติยังลิงก์ปกติยังดูให้หน่อย
อะไรเฮ้ย อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวรอบนี้ใครถามจะไม่พับจอเลยนะบอกเลยยิงยาวแล้ว ไม่รู้เกี่ยวที่พับจอป่ะไม่รู้
อุ้ยกลางปากฮัลโหล กลางตัว เอ้าแล้วใครมานั่งแช่อยู่ตรงโทรศัพท์วะมาใหม่อะ ไม่วิ่งเหรอเฮ้ย ไม่ขึ้นหลุมอ่ะ ไอ้แม็ก เป็นไรหัวแม่เหรอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เหยียดแค่พี่ยอไอสัตว์วัง ตอนนี้อยู่บีใช่ปะ ถั่วแม่ถั่วแม่ ไอ้เหี้ยกูงงสูตรไหนเนี่ยมานั่งแช่อยู่ต้นโทรศัพท์ยาวไอ้เหี้ย กูงงสูตรไหนเนี่ยมานั่งแช่อยู่ต้นโทรศัพท์ยาว
เสียงมาภาพไม่มาเพราะตอนนี้พับจออยู่ บอกเลยว่าตอนนี้พับจออยู่
เอากลางไหน ไอ้ ตัง
แล้วก็จะเข้าไปดูเลยว่าแม่งลื่นไม่ลื่นแล้วก็จะไม่พับจอแล้ว
เงา
ใครที่แชท Facebook มาก็รอจบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตอบทีเดียว
ล่างไม้
เข้าใจปะ
เราเข้าไปเล่นกันเด็
ได้ได้แป๊บนึง
1080 60แล้วเนี่ย
ตอนนี้น่าจะได้ใช่ไหมเบลน่าจะปกติใช่ไหม แป๊บนึงนะพี่ขอเปิดในโทรศัพท์ก่อน
หน้ากลางตัวนึงหน้ากลางเจ็บ
ขอเปิด
เจ็บแล้วเดี๋ยวมา
แชทในโทรศัพท์แป๊บนึง
ขึ้นไม้
ตอนนี้อยู่ในเกมแล้วเนี่ย อ่ะ เบลเดี๋ยวดูให้พี่หน่อยว่าหน่วงไม่หน่วงแค่นั้นแหละพอละ
เฮ้ย
เป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เปิดกับ YouTube เฉพาะครั้งนี้
L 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 เอายังมีระเบิดตายคู่ไว้น่ะ
โอเค
รูปแคนที่เปลี่ยนกลับเฉย
เออ เมื่อวานสอบอะไรไหนก๊อฟแม่งเปลี่ยนกลับ
ตัวแบ็ค
เบลดูดิเบลปกติปะ
รอดีเลยอยู่
เนี่ยตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยแบบพี่โคตรลื่นเลยนะแบบลื่นสัตว์เลยแหละไม่แบบไม่กระตุกไม่เหี้ยอะไรเลย
แล้วพี่อะลื่นก๊อก ดูพี่
นะภาพลื่นปะหรือเหมือนเดิมหน่วง
ภาพลื่นนะ
ลื่นแล้วใช่ปะไม่หน่วงใช่ปะไม่ตกเลยฮะ
เล่นมาก่อนเดี๋ยวผมบอกอะ
เออเออเออ
มัน
เอ้ามันก็พิมพ์บอกว่า stream หน่วงๆอ่ะพี่
มันลื่นบ้างหน่วงบ้างอะพี่
แล้วควรทำไงวะ โอเคโอเค หน่วงครับหน่วงครับหน่วงครับ
พี่ควร stream 720เลย ก่อน
หน่วงครับหน่วงครับหมดเลยแป๊บนึงนะอันนี้พับจอมันค้างไม่ต้องตกใจ
เรื่องมัน
โอ้ยเดี๋ยวบอทก็ยิงกูยับเลย
แม้ว่ามันแตก
อ่ะรอดูอีกทีหน่วงไม่หน่วง ค้างบ้านหรือไงบอกด้วย ค้างปะ
ค้าง ค้าง
ค้างเหรอ
ค้าง
รักไว้
ทำไมพี่เปิดแบบไม่ค้างอ่ะ
แบบ
ถ้าไม่ลื่นแล้วก็หมุน
นะ ภาพไม่ลื่นแล้วก็เหมือนเป็นที่เหี้ยอะไรวะ
ยิ่งอย่างงี้
เหี้ยงงจริง คิด ยิ่งลืมเธอไป ยิ่งทรมานจิตใจทุกครั้ง ฉันไม่เหลือทางที่จะไป
ไปมา
อ่ะเบลดูดิ ค้างไม่ค้างไอสัตว์ขึ้นใหม่แล้วดูรอบนี้หน่วงไม่หน่วง รอบสุดท้ายที่กูจะลอง กูบอกเลย
เป็น720ที่ไม่มี60เฟรม
อ๋อไม่มี60เฟรมอีกเหรอ
ใช่
อ้าวทำไมถึงไม่มีอ่ะ
ไม่หน่วงเว้ยแต่แม่งไม่มี60เฟรม
อะไรนะ
ไม่หน่วงแต่ไม่มี60เฟรม
มัน slow ใช่ไหมล่ะภาพมัน slow ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วทำไงอ่ะ
โอ้ค้างแล้วด้วย แล้ว
เออมันหน่วง โอ้ปวดหัวเว้ย ห่วยอะไร อย่าเพิ่งยิงกู
อ้าว